สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมม่าจะมานำเสนอเรื่องราวของสาวสวยที่เข้ามาเดินเล่นในหัวใจของอีซึงกิ เธอก็คืออีดาอินค่ะ ก่อนที่เธอจะมาเป็นคนรู้ใจของอีซึงกินั้น เธอเคยพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง วันนี้อาจุมม่าจะมานำเสนอให้รับชมรับฟังกันนะคะ อีดาอินเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2535 ปัจจุบันอายุ 29 ปี มีพี่สาว1คน น้องชาย1คน เธอเกิดมาในครอบครัวนักแสดงค่ะ คุณแม่คอนมิรีเป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการมายาวนานถึง 30 กว่าปี คุณพ่อก็คือนักแสดงอิมยองกู และพี่สาวนักแสดง EUB ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเธอหย่ากันในปี 2536 และคุณแม่ก็ได้แต่งงานใหม่กับคนตระกูลอี และคุณพ่อใหม่ก็รับเธอและพี่สาวมาเป็นลูกบุญธรรม และน้องชายก็ได้เกิดมาในครอบครัวอีกหนึ่งคนค่ะ และชื่ออีดาอินเป็นแค่ชื่อในวงการค่ะ ชื่อจริงๆของเธอก็คืออีจูฮี เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็ก เพราะเห็นการแสดงของคุณแม่ เธอรู้สึกชอบมาก และก็อยากจะแสดงเก่งเหมือนคุณแม่ของเธอเอง รวมทั้งพี่สาวและคุณพ่อที่เป็นนักแสดงอีกด้วยค่ะ แต่เธอก็อยากจะให้ทุกคนเห็นฝีมือการแสดงของเธอ เธอจึงไม่อยากจะบอกใครว่าเธอเป็นทายาทของครอบครัวนักแสดง เพราะเธอรู้สึกกดดัน และเธอก็คิดว่าต้องทำออกมาให้ดีที่สุด จะให้แม่เสียชื่อไม่ได้ และในปี 2014 เธอก็ได้เดบิวต์ค่ะ ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย ช่วงแรกๆก็จะลำบากหน่อยค่ะ มีคอมเมนต์แย่ๆมากมาย แต่มีคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้เธอเพียงแค่ 1% เท่านั้นเองค่ะ แต่มันก็เป็นกำลังใจเป็นพลังให้เธอสามารถอดทนและลุกขึ้นต่อสู้ เรื่องแรกของเธอในปี 2014 รับบทนางเอกจากซีรีส์สั้นเรื่อง 20 Year Old หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ รับบทนางเอกบ้าง บทสมทบบ้าง แต่ไม่ว่าจะบทบาทไหน เธอก็ตั้งใจทำมันออกมาอย่างเต็มที่ จนมีผู้ชมหลงรักเธอกันมากมาย และในช่วงบ่ายวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 ชื่อของอีดาอินก็อยู่ในสื่อทุกสื่อของเกาหลี และส่งต่อไปหลายๆประเทศ รวมทั้งบ้านเราด้วยค่ะ ทุกสื่อพากันลงข่าวว่าเธอกำลังออกเดทกับพระเอกซุปตาแถวหน้าอย่างอีซึงกิ และข่าวนี้ก็ไม่มีมั่วค่ะ ต้นสังกัดของดาอินก็ออกมายืนยันว่าทั้งคู่กำลังศึกษาดูใจกันได้ 6 เดือน โดยพัฒนามาจากการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการ แล้วก็ค่อยๆขยับฐานะมาเป็นคนรู้ใจค่ะ ทั้งสองคนชอบออกรอบตีกอล์ฟเหมือนกันค่ะ แล้วการตีกอล์ฟนี้ก็อาจจะเป็นสื่อรักของทั้งคู่ก็เป็นไปได้นะคะ และดิสแพทสื่อดังที่มีสายตาอย่างกับสับปะรดก็ได้ภาพออกมาเปิดเผยอีกเช่นเคยค่ะ ว่าทั้งสองคนออกเดทกันในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 2020 ต่างพากันมาเล่นกอล์ฟกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในย่านคังนึง หลังจากเล่นกอล์ฟแล้วก็ทานข้าวเสร็จ อีซึงกิก็ขับรถพาเธอไปยังธนาคาร ซึ่งพวกเขาต่างคนก็ต่างลงและแยกย้ายเดินเข้าธนาคาร แล้วก็กลับมาขึ้นรถ ซึ่งอีซึงกิก็ขับรถมุ่งตรงไปยังเมืองคังวอน เพื่อไปพบคุณยายของเขา และพวกเขาก็พูดคุยกันอย่างอบอุ่น และคุณยายก็ออกมาส่งพวกเขาที่รถ ซึ่งซึงกิก็เคยไปพบครอบครัวของดาอินมาแล้วด้วยค่ะ และในระหว่างที่คบหาดูใจกันนั้นทั้งสองคนก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะ ต่างพากันไปแนะนำแฟนของตัวเองให้กับคนรู้จักได้รับรู้ตลอด และทั้งคู่ก็มักจะหาเวลาว่างจากตารางงานเพื่อไปออกเดทตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยๆค่ะ และเมื่อมีการยืนยันจากต้นสังกัด และลงสื่อทั่วเกาหลี และข่าวนี้น่าจะโด่งดังทั่วโลกเป็นแน่แท้ค่ะ คงจะมีสาวๆพากันอกหักกันระนาวแน่นอนค่ะ และมีอีกหนึ่งอย่างที่ทั้งคู่มีเหมือนกันนะคะ ทั้งคู่สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์เหมือนกันค่ะ ซึงกิสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าเซจงมหาราช ส่วนอีดาอินนั้นสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรเพกเจ ก่อนยุคโครยอค่ะ โปรไฟล์ดีงามทั้งคู่เลย หวังว่าจะได้เห็นงานแต่งของทั้งคู่นะคะ อาจุมม่าก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยค่ะ จริงๆแล้วซึงกิก็คือโอปป้าที่อาจุมม่าหลงรักและชื่นชมค่ะ อาจุมม่าได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ยังไงก็ไปย้อนดูกันได้ค่ะ เห็นนางมีคนมาดูแลก็ดีใจกับนางด้วยจริงๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่อาจุมม่านำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ